สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ
พฤหัส
คนเกิดวันพฤหัสมาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดีของคนเกิดวันพฤหัสคือเรื่องอะไร เชิญครับ
คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงดีของคุณคือ Strength นะคะ ไพ่ผู้หญิงคุมสิงโตนะคะ
อืม
ดวงดีของคุณก็จะได้มาจากเพศตรงข้ามนะคะ การที่ได้เข้าไปทำงาน ได้เข้าไปประสานงานคู่ เอ่อ ควบคุมงานดูแลอย่างใกล้ชิดของคุณกับเพศตรงข้ามเนี่ยจะส่งผลดี สมมุติคุณเป็นหัวหน้า คุณมีหัวหน้างานเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย การได้ทำงานกับเขาช่วงนี้การประสานงานจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหญ่งานโตนะคะ ซึ่งคุณจะสามารถทำงานควบคุมงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ไปได้อย่างได้อย่างดีงามเลยภายในอาทิตย์หน้านะคะ อาจจะทำให้คุณได้ตำแหน่งดีขึ้น ได้เงินเพิ่มขึ้น ได้รับชื่อเสียง ได้รับความคำชม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงถ้าคุณเป็นโสด โอกาสที่คุณจะเจอชายหนุ่มถูกใจหน้าตาดีแต่งตัวดีฐานะการเงินดี ฐานะการงานดีก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ
อืม
และนอกจากนี้อาจจะหมายถึงคุณแม่คุณอาจจะมาหาคุณก็ได้ หรือคุณจะได้ใช้เวลาคือได้ใช้เวลาอยู่กับ เอ่อ คุณพ่อหรือคุณแม่ขึ้นอยู่กับคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ในไพ่นี้น่าจะหมายถึงว่าคุณแม่คุณอาจจะมีเยี่ยมมาดูแลคุณ
<chuckles> ผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหม
มาควบคุม มาดูแลทำกับข้าว ทำนู่นทำนี่ ทำในบ้านของคุณให้มันเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้ของฝากของขวัญ ได้ซื้อของถูกใจชิ้นใหญ่ราคาแพง ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความสุขของคุณนะนะคะ แต่ อ่า ก็ก็คือช่วงนี้ใครๆก็ประหยัดใช่ไหมคะ แต่คุณอาจจะได้ของชิ้นใหญ่ของฝากของขวัญอะไรพวกนั้นนะคะ
อืม
จากเพศตรงข้ามของคุณนะคะ
อืม
ก็ทำให้คุณ คุณอาจจะโชคดีจากเรื่องพวกนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็
อืม
เรื่องงานการของคุณยังมองดูว่ามั่นคงนะคะ แล้วก็ได้รับคำชื่นชมนะคะ
ใช่ ดีมาก ๆ เลย เป็นช่วงที่น่าจะ
ค่ะ
อาจจะได้งานยากเข้ามาทำอะนะ แต่คุณก็ทำมัน่ได้ดี
ใช
ออกมาดูดี เพอร์เฟกต์ คนก็คงชมนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่คงชมนะ หรือคุณกันอาจจะแนะนำเคล็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้เนาะ ถ้าดวงดีแบบนี้นี่ คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ แต่งตัวสวย ๆ ให้ดูดีไว้นะครับ
ค่ะ
ออกจากบ้านเนาะ
<chuckles>
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยทำผมทำเผ้า
แต่งตัวสวยๆอยู่บ้าน
เออ
<chuckles>
ต่อให้อยู่บ้านนะ อะ จริง ๆ นะครับถ้าดวงดี
ก็ต้องแต่งตัวสวยๆค่ะ
ด้วย ด้วยไพ่ใบนี้เนี่ยผมว่านะครับ
ค่ะ
ต่อให้อยู่บ้านนะครับ แต่งตัวให้ดูดีไว้นะครับ ทำตัวให้โดดเด่น หรือทำผมทำเผ้าโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ หรือคุณผู้ชายก็แล้วแต่นะครับ ให้ความสำคัญกับลุกหรือ
ลุก
บุคลิกภาพของตัวเองแล้วกันนะครับ มันจะส่งผลดีกับคุณแน่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสนะครับ สิ่งที่ต้องระวังหรือดวงร้ายของคุณคือเรื่องอะไรนะครับ อื้อหือ อยากให้เป็นดวงดีนะครับ แต่ไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วนะครับว่าสิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสต้องระวังนะครับ
<chuckles>
เรื่องการเงินเลยครับ วางแผนการใช้จ่ายการใช้เงินของคุณให้ดีๆ การเก็บเงินของคุณด้วยนะครับ สัปดาห์นี้เมื่อกี้ไพ่ดวงดีมันขึ้นมาว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของหรูของแพงเนาะ ซึ่งถ้าคุณมีอยู่แล้วหรือคุณทำการค้าค้าขายเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นน่าจะดี แต่การเงินหรือการงานดีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกมันการเงินมันคล่องมันอยากจะใช้คุณกำลังรวยสวนกระแสคนอื่นคุณก็เลยอยากจะใช้เงินใช้ทองนะครับ ระวังความฟุ่มเฟือยความระมัดไม่ระมัดระวังของการใช้ใช้เงินของคุณนะครับ อาจจะสร้างปัญหาทำให้เงินทองรั่วไหลและรั่วออกไปนี่เป็นปริมาณค่อนข้างมากซะด้วยนะครับ ขึ้นมาไพ่ใบนี้ก็ขอเตือนแล้วกันนะครับ งั้นวางแผนการใช้เงินให้ดีนะครับ เป็นไปได้ก็ใช้แต่ที่มันจำเป็นจริงๆ ชั่วโมงนี้อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ เศรษฐกิจโอกาสที่จะดิ่งลงไปเรื่อยๆมีมากนะครับ คาดการณ์ออกมาแล้วว่าติดลบเยอะมากนะครับ เศรษฐกิจ สถาบันการเงินไม่ต้องมาบอกเราก็เดากันได้นะครับ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ขนาดนี้นะ สภาพบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ คนก็ยังออกมาประท้วงมีความวุ่นวายกันอยู่ ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ ก็ยิ่งซ้ำเติมปัญหาให้กับประเทศหรือเศรษฐกิจให้มันยิ่งย่ำแย่ลงไปอีกนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ การเงินก็เลยต้องระมัดระวังจริงๆ วางแผนการใช้จ่ายจริงๆ เน้นเก็บมากกว่าเน้นจ่ายจะดีที่สุดนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ หรือถ้ามองเป็นเรื่องของบุคคลนะครับ ที่เป็นลักษณะของอาจจะเป็นสุภาพสตรีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างมีฐานะดีสักหน่อยนะครับ สัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสถ้าคุณมีใครที่คุณรู้จักและมีลักษณะเช่นนี้นะ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณ เป็นคุณแม่ของคุณ เป็นคุณป้าของคุณนะครับ หรือผู้ใหญ่ที่คุณนับถือหรือใกล้ชิดเนี่ย สัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งได้ เลี่ยงได้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปนะครับ หรือระมัดระวังการพูดคุยเข้าหาท่านสักหน่อยนะครับ อาจจะมีปัญหาปีนเกลียวกันได้ หรือส่งผลให้เกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่นะครับ นั่นคือถ้าเป็นเรื่องของบุคคลที่คุณอาจจะพบเจอนะครับ แล้วก็เรื่องของวินัยในการใช้เงินของคุณนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพก็คิดว่าคงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักนะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะระวังเรื่องของลูกน้องบริวารสักหน่อยนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ งั้นสอดส่องดูแลให้ดีๆแล้วกันนะครับ ลูกน้องอาจจะดู ไว้วางใจไม่ได้ หรือจริงๆไม่เข้าใจงาน หรือหวังพึ่งพาเขาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเข้าไปควบคุมดีดูให้ดีนะครับ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวกับลูกน้องบริวารนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะครับ อือหือ อวยพรดีมากๆ รับไปเลยนะครับ คนเกิดวันพฤหัส คุณมีโอกาสจะเสียเงินเยอะๆนะครับ ไพ่ก็อวยพรขอให้คุณเนี่ยมีโชคดีด้านการเงิน มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงนะครับ ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชีวิตในครอบครัวเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีความสุขนะครับ ขอให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลูกคุณหลานนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งบริวาร
สัตว์เลี้ยง <chuckles>
ในอ่า ทุกทั้งหลายอยู่กันอย่างมีความสุข work from home หรือ stay at home อย่างมีความสุขนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันพุธ เอ้ย พฤหัสโชคดีนะครับ